แต่พอมาเจอโควิดที่ lay off ทุกคนออกใช่ไหม
อืม
ผมก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายจริงๆในชีวิต
อืมจำได้ไหมว่าเท่าไหร่
แสนนึง
อืม
ในชีวิตเลย
อืม
ที่แบบเคลียร์ลูกน้องเคลียร์อะไรแล้วเหลือหนี้ด้วยนะมีหนี้อีกหลายบาทเลยของหนี้ของค่าอุปกรณ์ของการที่แบบ
อืม
ทำธุรกิจ production house หลายอย่างมีหนี้หลังข้างหลังอีกแต่ว่า
อืม อืม
income value cash เนี่ยแสนหนึ่งเหลือก้อนสุดท้าย
อืม อืม
ก็นั่งคุยกับไอ้มิกเนี่ยน้องชายชื่อมิกทำอะไรดีวะ อืม ก็คือตอนนั้นก็ มีโทรศัพท์เข้ามาไอ้เหี้ย Destiny <laughs> ก็ที่สยามเขาทักเข้ามาว่าแบบเอออยากชวนไปจัดอีเวนต์ในพื้นที่บรรทัดทองไอ้แบบตรงดราก้อนทาวน์ที่ที่จัดงานเท
อืม อืม
เออฝั่งบรรทัดทอง เขาอยากให้เราลองไปจัดจนไปดูที่
อืม
เชี่ย ภาพแม่งมาเลย แม่งเป็นถนนยาวๆสามร้อยเมตรมีต้นไม้สองฝั่ง ภาพแม่งเหมือนแบบสิ่งที่คิดเลยอะ คือเราอะอยากจัดงานตลาดกลางคืนอยู่แล้วที่แบบเป็นถนนยาวๆแล้วแบบแขวนไฟปิงปองยาวๆแบบยาวๆไปเลยเหมือนงานที่ต่างประเทศแล้วแบบดูมาตลอดแล้วแบบ เมื่อไหร่ประเทศไทยแม่งจะมีสักครั้งวะ ไอสัตว์เอ้ยแล้วแม่งเหยียบปั๊บไอสัตว์ภาพมาฟุบเท่าไหร่ ต้องทำยังไงบ้างอยากทำ